เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูมีคำถามมาให้นะ เป็นคำถามที่แบบว่ายากที่สุดในโลกไม่มีใครสามารถตอบได้แม้กระทั่ง ไอน์สไตน์นะ อยากรู้ไหมล่ะคำถามนั้นเป็นอะไรนะถ้าเกิดว่าตอบได้ก็ครูมีรางวัลให้ ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเราไปดูคำถามมาเลยดีกว่า ที่คอฝึกฝนเนี่ยครูใช้คอเกโรเกโรนะ แล้วเลือกตัวละครแล้วกันนักเรียนจะรู้คำถามวันนี้มันคืออะไร คำถามมีอยู่ว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเลือกตัวไหนดีล่ะ ซ้ายหรือขวาหรือกลางล่ะ ครูมีเวลาให้คิดประมาณ3,000 ชั่วโมงเลยอ่ะ3 ชั่วโมงยาวๆเลยนะนักเรียน คิดยาวๆไปเลย
2,000 years later.
โอเคฮะทุกคนนะ คือนี่คือขำๆเฉยๆนะฮะทุกคนนะ ถ้าเป็นครูนะครูเข้าร่างทรงแล้วเนี่ยมาเอาละนะ ครูเนี่ย ถ้าเป็นครูนะครูเลือกตรงไหนดีวะครูเลือกอะไรเนี่ย ครูจะเลือกอะไรดี ครูจะเลือกตรงกลางกันนะเหตุผลของครูก็คือ เพราะว่าครูชอบตรงกลาง นี่เนี่ย เป็นไงล่ะครูนี่คือ IQ 300จริงๆเลยครูเก่งเกินคนนะเนี่ย